จิตใจนี่ดูแลยากไหม ฮะจิตใจของเราเนี่ยดูแลยากไหม สอนยากไหม สอนก็ยากดูแลก็ยาก แหมมันแย่จริงเลยนะ <laughs> มันดื้อเหรอ ดื้อ ด้านด้วยไหม ด้านด้วย <laughs> ดื้อทั้งดื้อทั้งด้านโอ้ใครเนอะทำไมมันแย่ทำไมมันดื้อมันด้านอย่างนี้ <laughs> ดื้อด้าน เอาต้องฝึกไปนี่แหละ รู้ว่ามันดื้อมันด้านถ้าไม่ฝึกก็ยิ่งแย่ก็เก่าใช่ไหมล่ะ เออ ทั้งโง่ทั้งหลงเนาะ โอ้ แย่จริงๆ <laughs> พูดไปมัน มันจะได้เบื่อไม่อยากมาเกิดเนาะ เออ ถ้าอย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อยแต่ถ้าไม่มีใครมาพูดไอ้นั่นมันแย่ไอ้โมโห <laughs> มันแย่มันดื้อมันด้านไม่ได้นะถ้าอย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อยนะ <laughs> เอารู้รู้ว่ามันสอนยาก ถ้าไม่อบรมมันก็ยิ่งแย่กว่านี้ เอาถ้าสมมุติว่าเอาถาม ถามว่าเชื่อไหมว่าร่างกายของเราเนี่ย อีกหน่อยจะตายเชื่อไหม เชื่อมันก็ไม่ได้ดื้อนี่มันก็เชื่ออยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วตัวไหนมันดื้อวะ ตัวไหนดื้อตัวไหนไม่เชื่อ ก็ว่าเราเราก็เชื่ออยู่นี่นา แล้วตัวไหนมันไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นต้องหาทางสอนให้มันเชื่อให้ได้ ตัวจิตตัวจิตเข้าใจไหม นั่นแหละตัวจิตเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรานะ พระเจ้าจึงบอกว่าจิตเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ที่มันรู้อารมณ์ได้ อย่างอื่นรู้อารมณ์ไม่ได้นะ ลองถามแขนดิแขน <laughs> เจ้าเป็นอะไร โอ้เฉยเลย <laughs> แต่ถ้าถามจิตได้นี่คืออะไรถามจิตจิตตอบได้ เฮ้ยนี่แขนบอกได้มันมีสัญญาอยู่ในนั้นด้วย ในตัวจิตเนี่ยมันมีสัญญา แล้วรู้อารมณ์อะไรเกิดขึ้นปั๊บ กระทบปั๊บเสียงมาปั้งก็ได้ยินเสียงตัวได้ยินก็คือตัวจิต แต่ต้องผ่านหูต้องมีหูด้วยต้องคู่กัน คนหูหนวกเสียงปั้งเฉย ไม่รู้สึก แต่ตัวที่ได้ยินจริงๆคือตัวจิต แต่ต้องอาศัยหู เห็น ตัวเห็นก็คือตัวจิตเขาเรียกว่าจักขุวิญญาณ ตัวจิตเห็นเนี่ยตัวเนี่ยจิตเนี่ยมันมีหน้าที่รู้อารมณ์ แล้วก็น้อมไปสู่อารมณ์ด้วยเพราะฉะนั้นจิตของคนเราอยู่เฉยๆไม่ได้มันจะน้อมไป ไปหาอารมณ์ เดี๋ยวเรื่องคนนั้นบ้างเรื่องคนนี้บ้าง เรื่องสัตว์บ้างเรื่องสิ่งของบ้างเรื่องเหตุการณ์ต่างๆบ้างเนี่ยตัวจิตน้อมไป แล้วก็นึกคิดปรุงแต่งอารมณ์มีหน้าที่ของเขาธรรมชาติของเขาเขาเป็นอย่างนี้ รู้อารมณ์ น้อมไปสู่อารมณ์นึกคิดปรุงแต่งอารมณ์ แล้วก็จดจำมันจดจำผิดๆด้วยนะจิตของคนเราเนี่ย ไอ้สัญญาแต่ละคนแต่ละคนไปจำผิดๆมา มันหลงผิดมาว่านี่เป็นตัวเรา นี่ก็ของเรา แต่จริงๆเป็นธรรมชาติหมดเลย เป็นของธรรมชาติ อย่างร่างกายเรา อาศัยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ในเมื่อมันไม่ใช่ของเราต้องหาทางอบรมจิตให้รู้ให้เชื่อ แต่มันจะเชื่อได้ก็ต่อเมื่อจิตของเราต้องมีสมาธิด้วย มันจึงต้องมาฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิ จิตนิ่งแล้วสอน ให้รู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราจิตใจนี้เป็นธรรมชาติอันหนึ่งเท่านั้น แค่นี้ทำได้ไหม ทำได้ไหมแค่นี้ เออ เอาได้ไม่ได้ก็ฝึกไป ได้มากได้น้อยก็ขอให้ได้ปฏิบัติ เอาก็พยายามอย่างนี้แหละนะ เนี่ยหลักการมันมีง่ายๆอย่างเงี้ยพูดกันเป็นแบบในภาคปฏิบัติ ก็คือเรารู้แล้วว่าธรรมชาติกายกับจิตเนี่ยมันเป็นแค่ธรรมชาติอันหนึ่ง ร่างกายเนี่ยมันก็พร้อม ถึงเวลามันก็ต้องจากเราไปแน่ๆอยู่แล้ว เราก็เตรียมใจไว้ เพราะนั้นเกี่ยวกับเรื่องร่างกายอันนี้ เรารู้แล้วไม่ใช่ของเราที่แท้จริง มันรอวันเวลาที่มันจะจากเราไป เราก็ฝึกปล่อยวางมันซะก่อนเลย ว่าร่างกายอันนี้ของยืมมาใช้ชั่วคราวเฉยๆ พอโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ช่าง มันก็มากับร่างกายนี่แหละ เมื่อเรามีร่างกายก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บมี เรื่องนั้นเรื่องนี้ตามมา โดยเฉพาะร่างกายอันนี้ได้มาด้วยอำนาจของกรรมเก่าด้วย เพราะฉะนั้นเราเคยทำกรรมอะไรต่ออะไรไว้มันก็สะสมมา หล่อล้อมขึ้นมาเป็นระบบร่างกายอันนี้ เพื่อมาใช้กรรม เนี่ยเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย แต่เวลาพระพุทธเจ้าให้นิยาม ให้นิยามเกี่ยวกับร่างกายพระองค์บอกว่ารูป รูปคือธรรมชาติอันหนึ่ง เป็นแค่รูปอันหนึ่งรูป รูปเนี่ยที่ประกอบกันหลายๆรูปประกอบเป็นร่างกายรูปคือธรรมชาติอันหนึ่ง ที่จะต้องเสื่อมสิ้นสลายไปต้องแตกต้องดับต้องเสื่อมต้องสิ้นต้องสลายไป ด้วยสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อมันข้าศึกต่อมันคือก็เย็นมากร้อนมากหนาวมาก หิวกระหายอุบัติเหตุนะ เช่นงูกัดบ้างรถคว่ำบ้าง ถูกลูกหลงเขาบ้างอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราเตรียมใจเอาไว้ว่าเอออันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ เหมือนกับเรายืมมาใช้ชั่วคราว เป็นสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมาชั่วคราว แล้วก็รอเวลาที่มันจะเสื่อมสิ้นสลายไป เพราะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นก็ยอมรับไป เพราะเรามีร่างกายอันนี้ ต้องยอมรับสภาพมันแล้วมันก็ประกอบกันขึ้นด้วยอำนาจของกรรมเก่าด้วย นี่มันก็จะเบาลงไปว่าเราไม่ต้องไปยึดอะไรมากมายชีวิตก็แค่นี้แหละ ชีวิตของคนอื่นก็เรื่องของเขาไป ชีวิตของเราเนี่ยดีที่เราพบคำสอนของพระพุทธเจ้ามาฝึกจิตของเรา ให้รู้ความจริงอันนี้ ทีนี้การเริ่มฝึกก็เอาได้มากได้น้อย ก็ขอให้เราได้ฝึกได้ประพฤติปฏิบัติ แต่ทีนี้แต่ตัวที่มันลุ่มหลงว่าเป็นตัวเราเป็นของเราคือตัวจิต เราก็ต้องมาอบรมจิตมาสอนจิตมาปฏิบัติที่จิต ทำให้จิตมันรู้เข้าใจความจริงให้ได้ แล้วมันจำเป็นจะต้องอาศัยสมาธิ มันจึงจะรู้ความจริงได้ ถ้าสุรจิตของเรามันไม่ฝึกสมาธิอ่ะ มันก็น้อมไปสู่อารมณ์อ่ะนึกคิดปรุงแต่งอารมณ์อ่ะมันก็เอาอารมณ์ต่างๆเข้ามา มันก็ไม่สามารถที่จะ รู้ความจริงอันนี้ได้ มันก็จำเป็นจะต้องฝึกจิตของเราให้ล้างไอ้ความคิด ทั้งหลายออกไปก่อน หยุดซะก่อนให้มันอยู่อารมณ์เดียวก่อน เพราะฉะนั้นสติก็ต้องจับจิตมาคุมจิตไว้ จะบริกรรมก็ได้ นึกถึงความตาย บ่อยๆก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่ามรณานุสติ หรือคนไหนที่ชอบทำบุญสุนทาน เราทำความดีแล้วก็นึกถึงความดีที่เราได้ทำอ่ะ โอ้เราได้เสียสละแล้วไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยนะ เออ เพื่อการสงเคราะห์ แก่คนนั้นคนนี้แก่ พระศาสนาด้วยเนี่ยช่วยพระศาสนาทำบุญสุนทานไป เพื่อประโยชน์แก่พระศาสนา นึกขึ้นมา เออเราได้พยายามทำเต็มที่เต็มกำลังของเรา ใจมันก็สงบลงไปเป็นสมาธิขึ้นมาได้เหมือนกัน ศีลานุสติโอ้เราพยายามรักษาศีลของเราเต็มที่ นึกถึงศีลของตัวเองขึ้นมาใจก็สงบได้ พุทธานุสตินึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ผู้ห่างไกลจากกิเลสเนี่ย มีความสงบระงับสะอาดบริสุทธิ์หมดจด ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ถ้าหากว่าทำนึกถึงคุณของพระเจ้า ใจสงบลงไปต่อไปก็เป็นสมาธิขึ้นมาได้ ธรรมานุสติสังขานุสติ ได้ เทวตานุสตินึกถึงคุณของเทวดา คุณที่จะทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา ต้องมีศีลห้า ศีลแปดก็ได้ แล้วก็มีการให้ทาน มีจิตใจกว้างขวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สมบัติเข้าของมากจนเกินไป รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลมีจิตอาสา ช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือส่วนรวมพวกนี้เป็นจิตของเทวดา ตรงกันข้ามถ้าจิตมันคับแคบ เนี่ยเนี่ยจิตคับแคบคือจิตที่มีอัตตาสูงมีตัวตนมาก ทำอะไรเพื่อตัวเพื่อตนทั้งทั้งที่ ชีวิตของเราไม่ได้อยู่ตลอดไป ร่างกายก็รอวันเวลาที่จะพลัดพรากจากเราไปอยู่แล้ว ไอ้จิตมันไม่รู้มันเป็นหลงมันก็เลยคับแคบขึ้นมามันหวงแหนร่างกายหวงแหนตัวตน เราก็ต้องหาทางให้จิตมัน มันรู้ความจริง พอมันรู้ความจริงแล้วมันจะคลายออก จากความยึดมั่นถือมั่นตัวตนอันนี้ใจก็จะกว้างขวางขึ้น มันก็จะเปิดใจกว้างรับฟังความเห็นของคนอื่นได้ ไม่รู้สึกอิจฉาริษยาใคร มันก็ไม่อยากโกรธไม่อยากเคืองใครเนี่ยจิตมันจะพัฒนาไป ก็คือเอามาปฏิบัติธรรมนี่แหละ เพราะนั้นจะใครจะเอายังไงก็ได้ให้จิตสงบ หรือจะเป็นกรรมฐานเบื้องต้นของแต่ละคนพอใจทำอะไรทำ อย่างที่ว่าเราเราพอใจที่จะ รู้สึกพุทโธมันสบายมันถูกจริตเราพอใจทำลงไป เขาเรียกว่าฉันทะสมาธิ สมาธิที่เกิดจากความพอใจปฏิบัติ แล้วก็ต้องมีความเพียรปฏิบัติด้วย เป็นสมาธิฉันทะสมาธิเรียกว่ามีฉันทะ เพราะนั้นเราก็สังเกตดูว่าเราชอบใจกรรมฐานแบบไหน แล้วทำไปตามจริตของเราเลยเพราะกรรมฐานทุกอย่างอ่ะมันก็เพื่อให้เรามีสติ สติรักษาจิตได้จิตเป็นสมาธิเพื่อให้จิตเป็นสมาธิ เพื่อให้จิตเนี่ยมันอยู่กับอารมณ์เดียว อารมณ์ใดอารมณ์นานขึ้นหรือให้มันมันแน่วแน่ตั้งมั่นขึ้นมารู้พร้อมจะรู้ความจริงได้ บางคนใจเด็ดโอ้เพียรลงไปเลย เด็ดขาดเลย มีพระองค์หนึ่งนะโอ้ท่านเพียรมากเลยนะ เพียรเต็มที่เลย มีวันหนึ่งท่านอธิษฐานจิต นั่งทั้งคืนเลย เห็นครูบาอาจารย์อ่านประวัติครูบาอาจารย์แล้วท่านนั่งทั้งคืนได้ตัวเองก็เอาบ้างอธิษฐานจิต โอ้โหทีนี้ก็กำลังจิตของตัวเองไม่พอ ปวด ร้องไห้ แต่ก็นั่งอยู่นะ สู้ ร้องไห้ แต่ก็สู้ทนอดไปสู้ไปร้องไห้ไป เป็นพักๆพอสว่างแล้วท่านออกมา เป็นยังไงเพื่อนถามมา สู้ได้ไหมได้อยู่ท่าน แล้วได้อะไรวะ ได้ความอดทนท่านว่า <laughs> อย่างอื่นไม่ได้หรอก ปัญญงปัญญาอะไรไม่มีได้ความอดทนเนี่ยคือมันชนะใจตัวเองได้เนี่ย มันก็เลยพอใจเข้มแข็ง แต่ต่อมาท่านก็อยู่ได้นะท่านก็พัฒนาไปจนกระทั่งสามีธรรมะขึ้นมาได้ แต่ว่าคนนี้มันมีวิริยะสมาธิ มีความเพียรมุ่งมั่นบักบั่น อดทนมาก กำลังใจก็เลยมีขึ้นมา บางคนก็คุมจิตจดจ่ออยู่อย่างนั้น อุทิศ จิตใจ ให้ใจจดใจจ่ออยู่ที่การปฏิบัตินี้เขาเรียกว่าจิตตสมาธิ สมาธิ ที่เกิดจากการที่เราเอาใจจดจ่อ เพ่งเล็งอยู่ที่อารมณ์เดียว จ่ออยู่งั้นไม่ไปไหนมันก็เป็นสมาธิขึ้นมาได้ บางคนก็เอาใช้ปัญญาอบรมเอาอย่างเช่นระลึกถึงความตายนึกถึงว่าตายไปแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็ ขยายความเข้าใจอันนี้ให้กว้างขวางออกไป ใช้ปัญญาอบรมจิต นึกถึงอนัตตาความไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเป็นสาระ ชีวิตเราก็อยู่แค่นี้เองก็สงบได้คือมันมีหลายวิธีจะทำให้จิตเราสงบได้ จิตคนเราก็แค่ไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้างสองอย่างนี้แหละไม่ไปอดีตก็ไปอนาคต เพราะเราก็คอยสังเกตเราว่าเออจิตเราเนี่ย ถ้ามันไม่อยู่เนี่ยมันไปอดีตหรือไปอนาคต ถ้าไม่ไปอดีตไม่ไปอนาคตก็อยู่กับปัจจุบัน ก็ให้มันอยู่กับปัจจุบันนี้ นี่ก็ถึงเรียกเป็นสมาธิขึ้นมา แต่เป็นสมาธิแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่า เราต้องการให้จิตมันเห็นความจริงรู้ความจริงนั่นขั้นต่อไปอ่ะ ถ้าใครรู้ความจริงแล้วก็รู้ความจริงสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ดูร่างกายเช่นดูลมบ้าง ผมขนเล็บฟันหนัง ดูไป ก็ทำความเข้าใจไปมันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรา มันเปลี่ยนแปลงมันเป็นเอง อย่างลมเข้า ก็เข้าเองออกออกเองลมเข้าลมออกหายใจมันหายใจเอง ไม่มีอะไรเป็นเราจริงๆหรอกมันเป็นธรรมชาติ มันก็จะเข้าใจมากขึ้น จดจ่อ แล้วก็มีความเข้าใจที่ถูกต้อง ช่วย อบรมไปด้วย เพราะนั้นจิตก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง กายก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ไม่ใช่เราอย่างแท้จริงตลอดไป มีแต่ความเปลี่ยนแปลง เวทนาเกิดขึ้น มันก็เพิ่งเกิดขึ้นเราลุกขึ้นมันก็หายไป ทีนี้มันเกิดขึ้นก็ฝึกให้จิตเราเอามาเป็นหินลับสติปัญญามาฝึกจิตใจของเรา ให้มันสูงขึ้น ให้สติเราดีขึ้น สมาธิ มีขึ้นเกิดขึ้น จนกระทั่งเกิดปัญญาขึ้นมาได้ นี่มีเป้าหมายอย่างนี้ เพราะนั้นต่อไปนี้ก็ให้เราตั้งใจปฏิบัตินะ คือพอรู้กันอยู่แล้วหลักแต่ก็สรุปกันว่า เวลาจะปฏิบัติ ก็ให้บอกกับตัวเองว่านี่เรากำลังปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เป็นคำสอนที่ประเสริฐที่สุด แค่ได้ยินได้ฟังนี่ก็โอ้โหบุญมากมหาศาลเลยนะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องบุญไม่ต้องพูดถึง บุญเรานี่มากมายแล้ว รอให้ผล แต่ว่าเราต้องการให้บุญมาชำระใจในปัจจุบันนี้ต้องการฝึกจิตใจของเรานี้ให้มีสติมีปัญญาขึ้นมา เพื่อที่จะออกจากทุกข์เนี่ยสูงที่สุดเลย เรื่องอดีตเรื่องอนาคต ก็แล้วไปมันไม่เห็นเป็นไรเลย คนนั้นคนนี้ เป็นยังไงก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรอ่ะมันไม่ได้สำคัญอะไรอันนั้นอ่ะ ต่างคนต่างก็มาตามกรรมไปตามกรรม บางคนทำการทำงานไปประสบผลสำเร็จไม่ประสบผลสำเร็จไม่เป็นไรมันไม่ถึงกับตายหรอก ทำใจเราให้สบายๆไม่ต้องไปกังวลอะไร เราอยากทำยังไงก็ทำไป แล้วแต่ ให้จิตใจเราสบายไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับอะไรไม่ไปห่วงไปใยอะไร สอนใจเราให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง เหมือนนักกีฬาไปแข่งขันไปแข่งอะไรกันมันจะแพ้จะชนะมันไม่เป็นไรอ่ะ ก็เป็นธรรมดาไป ชนะก็เอาแพ้ก็เอามันไม่ได้ตาย ง่ายๆทำสบายๆ ไว้ทำเต็มที่ใช้ได้แล้ว สติดีนะ ให้สติดีๆให้รู้สึกตัว พยายามให้รู้สึกตัวนะ ใครที่กำลังคำนับอยู่ไม่ต้องคำนับนะ ไม่ต้องคำนับอาจารย์ก็ได้ บอกแล้วไม่ต้องคำนับอยู่ข้างหน้านี่ไม่ต้องคำนับ คำนับนึกว่าจะเอาใจอาจารย์เหรออาจารย์ไม่ชอบนะ ก็คือให้รู้ตัวกายเป็นยังไงก็ให้รู้เกิดอะไรขึ้นกับเราให้รู้เนี่ยหลักของมันน่ะ มีสติรู้ รู้กาย เวทนาเกิดขึ้นมาก็รู้ รู้ถ้าเอาว่ามัน ถ้าเรายังอยู่กับคำบริกรรมอยู่ดูลมหรือว่าอยู่กับคำบริกรรมได้เราอยู่คำบริกรรมไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเวทนามันแรงขึ้นมามันมีผลจิตเรา วิ่งไปดูเราก็ต้องตามดูให้ทัน รู้ แต่ถ้าจิตของเรามั่นคงแล้วอ่ะมันไม่วิ่งไปวิ่งมามันรู้ของมันเองได้ โดยที่จิตของเราก็แน่วแน่อยู่ เป็นกลางอยู่นี่คือจิตมีกำลังมันก็จะ ไม่วิ่งไปวิ่งมามันก็จะแน่วแน่อยู่ภายใน เรียกว่าจิตตั้งมั่น อ้าวดูตัวเองเป็นโอกาสสุดท้ายนะ ตั้งสติดีๆนะ เราจะเลิกแล้ว เหมือนกับว่าจะลำลาพระพุทธเจ้าแล้วจะหยุดการปฏิบัติแล้ว เพราะนั้นตั้งใจให้ตื่นให้เต็มที่ให้รู้สึกตัว เพราะเดี๋ยวเราเลิกแล้วเดี๋ยว เราก็มี อย่างอื่นแล้วตอนนี้ให้มัน เข้ามารับรู้อยู่ข้างในว่าขณะนี้ จิตเราอยู่ยังไง เรากำลังดูอะไรเรากำลังทำอะไร ระบบร่างกายของเราเป็นยังไง เอาความรู้สึกของเรามาสัมผัสดูรับรู้ถึง ร่างกายของตัวเองว่าเป็นยังไงนี่คือจะเรียกพิจารณากายก็ได้ สัมผัสดู ให้จิตมันรับรู้ มีเวทนาตรงไหน มันมากมันน้อยแค่ไหน กี่เปอร์เซ็นต์ จิตใจของเราเป็นยังไงวันนี้ ขณะนี้จิตเราเป็นยังไงมันตื่นไหม มันมีเรื่องอาราวอะไรค้างคาอยู่ในใจไหม ทำความเข้าใจ แล้วก็ วางใจให้เป็นกลาง